พื้นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วล่ะครับ ว่าหันผิดพลาดไปขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง <laughs> ขั้นตอนนี้ <laughs> ลืมข้าวคั่วพี่น้อง มันอยู่ไกลงวกบ่เห็น งวกไปบ่เห็นพี่น้อง เอา แต่มันแซ่บแล้วล่ะครับ อันนี้ก็สิใส่ให้มันมีรสชาติหอมๆเนี่ย ให้หอมๆจักนิดนึงเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีว่าพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนล ทุกๆมื้อพี่น้องครับ มาก้อยไข่มดแดงพี่น้อง จากตลาดเพิ่นห่อใส่ใบตอง ให้แบบนี้ครับ ห่อละ 45 บาทพี่น้อง เดี๋ยวแกะให้พี่น้องเบิ่ง ไข่ โอ้โห ไข่ล้วนพี่น้อง 45 บาท ได้สามห่อเนาะ เดี๋ยวสิมาก้อยต้อนพี่ต้อนน้องมื้อนี้ เอา <laughs> สามห่อ สามห่อพี่น้อง เดี๋ยวเอาไข่ลงก่อน ไข่มดแดง หน้าฝนบ่พี่น้อง เพิ่นเทียสิได้มาเนาะครับ อาหารชั้นสูง <laughs> โอ้ นี่กันหลายกัน บ่ได้ครับ คันไปพ้อแนวกินแบบนี้ เหมาครับ เหมาเท่านั้นพี่น้อง โอ้ สองห่อก็ได้หลายละ โอ้ สองห่อก็ได้หลายแล้วพี่น้อง เอาห่อสาม เดี๋ยวบุบ พุ่น เบิ่งบัดนี้ พุ่น พี่น้อง มา เอาเลย พริกใส่ก่อน พริกลงไป สงสิมักๆ เผ็ดเนี่ย <laughs> ผงนัวครับ ผงนัว ใส่หลาย แซ่บหลายครับพี่น้อง <laughs> เอา แล้วก็น้ำปลาร้าพี่น้อง จักช้อนหน่อยๆ มันสิเค็มโพด เอา พอ น้ำปลาบ่ต้องใส่ครับ เอาหอมใส่บัด หอม หอม หยุมใส่พี่น้อง โอ้ เกือบเต็มหม้อ กันบักนาวหานบ่ส้มจั่งเอาใส่ เบิ่งบัด ซ้ำนี่ซั่นเด้พี่น้อง เฮ็ดก้อยไข่มดแดง บ่ต้องมีพิธีรีตองหยังหลาย เบิ่ง โอ้ เดี๋ยวเด้อ จ่ากวางซีมมันก่อนบัด พอซ้ำนี่พี่น้อง ครับ หน่อยหนึ่ง อุ้ย เกือบล่วงเหรอ เอา ใส่มันรวด เอาส้มใส่น้ำ ตัดเค็มไปให้มันออกลวงๆ นะ <laughs> พอพี่น้องครับ แซ่บเดี๋ยวจ่ากวางซิมพี่น้องเบิ่งครับ นั่น ไปกินกันพี่น้อง ไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องจัดพื้นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วล่ะครับว่าหันผิดพลาดไป ขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง ขั้นตอนนี้ <laughs> ลืมข้าวคั่วพี่น้อง มันอยู่ไก่งวกบ่เห็น งวกไปบ่เห็นพี่น้องเอาแต่มันแซ่บแล้วล่ะครับ อันนี้ก็สิใส่ให้มันมีรสชาติหอมๆเนี่ย ให้หอมๆจักนิดนึงเนาะ เอาข้าวคั่วมันก็จะเพิ่มรสชาติความหอม ของข้าวคั่ว นั่น มาบัดมาแซ่บๆนำกันกับจ่ากวางเบิ่งบัด เดี๋ยวถ้าไปรอบหน้าพ่อ ตึกแกงไข่มดแดง ครับฝากพี่น้องเนาะ เอาทั้งไข่มดแดงเลยพี่น้อง ตลาดหม่องจ่ากวางไปนี่มันเป็น แบบ พี่น้อง ตามบ้านนะพี่น้องเพิ่นมาขาย เพิ่นก็เลยได้แบบนี้มา แล้วก็เพิ่นก็ติดทางอีสานไปนำแหน่พี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาขายให้ จ่ากวางก็เลยได้อานิสงส์นำมัน บ้า ผักติ้วเลยพี่น้อง ติ้วใหญ่ ปลูกไว้ข้างบ้าน เบิ่งดูพูดแล้ว แกงใส่น้ำยะนาง ผมบอกว่าบักอย่างคักน้อง พี่น้องส่งข้อความมาหลังบ้านทางเพจจ่ากวาง ถามว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งเฮ็ดคลิปได้ติพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ ให้สม่ำเสมอเนาะ บัดนี้การศึกษามันก็อยู่ใน YouTube มันก็มีให้เบิ่งหลายอย่างพี่น้อง เน่าพี่น้อง ศึกษาไปเรื่อยครับ สม่ำเสมอแล้วก็พัฒนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเข้าสูตรเข้าทรงเฮาเองครับ ต้องเข้ามาถามจ่ากวางเมือง โอ้ย กองกะสิว่าจั่งใด อากวางก็บ่แม่นมันโคตรเนาะ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนจ่ากวางเฮ็ดก็บ่มีคนเบิ่งครับ มันเริ่มจากคนเบิ่งห้าคน คนเบิ่ง 10 คน คนเบิ่ง 20 คน ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง จ่ากวางเฮ็ดทุกมื้อพี่น้องครับ แล้วก็ประจำ สม่ำเสมอ เดี๋ยวมันก็สำเร็จพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดไปเนี่ย ได้จักคราวหนึ่งก็เซาพี่น้องครับ มันต้องสู้ครับพี่น้อง มันต้องค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันบ่ฮู้ดอกมันสิไปสำเร็จตอนใด อย่างจ่ากวางว่านะครับ คันบางท่านเพิ่นสำเร็จเร็ว บางท่านอาจจะสำเร็จไว บางท่านก็สิช้า เฮ็ดไปหั่นล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าก็มีงานหลักเฮ็ดไปนำเนาะ ผสมปนเปกันไปนำ อย่าไปคาดหวังหลาย เดี๋ยว โอ้ ว่าก็เสือบ่เรียบร้อยว่ะพี่น้อง จนกินจนแล้ว เดี๋ยวมันเสียสำเร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็ผลตอบรับมันสิกลับมาเองครับ เนาะ ก็อย่างจ่ากวางเฮ็ดมานี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ หน่อยหลายก็มา เฮ็ดดีแน่บ่ดีแน่ ผสมปะปนกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่ส่งเข้ามาหาจ่ากวาง ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีรายได้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีโอกาสแน่นะครับ จ่ากวางก็ได้ตั้งแต่บอกว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนา พัฒนาเจ้าของนำ พัฒนาเครื่องมือนำ องค์ประกอบมันมีเท่านั้น สม่ำเสมอเนาะพี่น้อง ตามสไตล์นะครับ ขอบุญขอบคุณที่ส่งเข้ามา แล้วก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับจ่ากวางทุกๆมื้อเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเมนูต่อไปในมื้อข้างหน้า จ่ากวางสิเอาแบบใดมาฝากพี่ตอนน้องอีก สำหรับมื้อนี้ก้อยไข่มดแดงสูตรจ่ากวางนะครับ แซ่บๆนำกัน เฮ็ดให้เบิ่งนำ ลืมใส่ข้าวคั่วนำเนาะพี่น้อง